I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงเลซาอิสเสริมหลังบ้าน ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจโรแมนซาอิสกองหลังตัวหลักของวูฟแฮมตัน หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับมีปัญหาแนวรับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องในการนี้ โดยทีมนะครับต้องพลาดใช้งานเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกหลังเบอร์หนึ่งของทีมและโจโกเมสที่ได้บาดเจ็บหนักรวมไปถึงเจมาเตฟที่เข้าๆออกๆโรงหมอซึ่งล่าสุดก็ต้องไปพักอีก3สัปดาห์ รายงานล่าสุดนะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเกิดสนใจในฟอร์มของซาอิกกองหลังตัวเก่งของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่ทำผลงานได้ดีในการนี้และพร้อมเดินหน้ากระชากตัวในการเจรจาเพื่อดึงตัวมาร่วมทัพ สำหรับกองหลังทีมชาติโมร็อกโกลงสนามในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแล้วให้กับวูฟแฮมตัน 11 นัดและทำได้ 2 ประตูซึ่งแนวรับรายนี้เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแถมยังมีทีเด็ดในการเติมเกมเล่นลูกเตะมุมอีกด้วย ตอนนี้ซาอิดอยู่กับหมาป่าเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากอองเช่มาร่วมทีมเมื่อปี 2016 โดยเขาเหลือสัญญากับทีมไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ ท้ายสิใครเอ่ยลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวกองหลังโตริโนเสริมทัพ สื่ออิตาเลียนเปิดเผยนะครับลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเกซอนเบรเมอร์กองหลังจอมแกร่งของโตริโนมาร่วมทีมในตลาดในเดือนมกราคมนี้เหตุมีปัญหาในเกมรับ ลิเวอร์พูลเจอปัญหาแนวรับอย่างหนักในซีซั่นนี้หลังจากแข้งตัวหลักต่างพันกันบาดเจ็บกันหมดไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสโจเอลมาเตฟและต่อให้ต้องถอยฟาบิโยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดถึงแม้ว่าเจอปัญหาในเกมรับแต่ทว่าเจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์เยอรมันก็ยืนยันว่าจะไม่มีการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเพิ่มเติมในตลาดหน้าหนาวนี้แต่อย่างใดแต่ล่าสุดคอร์ดิเดเล่เกเรตาน่านะครับซึ่งเป็นสื่อในแดนมาร์คโรนีก็เปิดเผยนะครับว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเกรชอนเบรเมอร์ดาวเตะของกระทิงหินโตริโนมาเสริมทัพในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีหลังจากทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้ด้วยการลงเล่นไป 12 นัดรวมทุกรายการทนี้เบรเมอร์นะฮะในวัย 23 ปีเคยตกเป็นข่าวในทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเอเวอร์ตันและฟูลแลมมาแล้ว เมอร์ฟี่ชี้นัทฟิลิปควรถูกดรอปและให้เฮนโดถอยลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแทน แดนนี่เมอร์ฟี่ตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลออกโรงแสดงความคิดเห็นว่าเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงควรที่จะดรอปนัทเทเนียฟิลิปแล้วถอยจอร์แดนแฮนเดอร์สันมาเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับฟาบิโยทานแม้ล่าสุดจะไม่เสียประตูในเกมที่ออกไปเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 0-0 เมื่อวันพุธที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ตาม ในเวลานี้ลิเวอร์พูลนะครับต้องเจอกับปัญหาในแนวรับทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสที่ต้องพักยาว แถมล่าสุดเจอมาติฟก็เจ็บโคนขาหนีบต้องพักราว 3 สัปดาห์ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องส่งนัทฟิลิปลงมาเป็นตัวจริง แต่ก็ยังมีจุดผิดพลาดเห็นกันอยู่บางจังหวะ เดนนี่เมอร์ฟี่กล่าวผ่านสเตเดียมออสโลนะครับว่าผมคิดว่าฟิลิปเจอปัญหาอยู่บ้าง เขาได้รับใบเหลืองในครึ่งหลัง หลังจากที่หลุดจากตำแหน่งไป 2 ครั้ง เขาดูตื่นๆในเกมในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมคิดว่าเกมต่อๆไปเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ ผมคงประหลาดใจนะครับ หากเขายังคงเป็นตัวจริงต่อ ผมรู้ดีว่าเขาทำได้ในการเล่นลูกกลางอากาศ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งที่คุณเล่นด้วย ผมไม่คิดว่าคุณจะอยู่ในทีมได้ด้วยเหตุผลแค่นี้ ผมคิดว่าเขาโดนคอลัมวิลสันเล่นงานไปหลายครั้งเหมือนกัน ผมรู้สึกเสียวๆตลอดเวลาที่เขาต้องดวลกับคอลัมวิลสัน ถ้าเป็นผมผมจะส่งแฮนเดอร์สันลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กในเกมสำคัญ โดยจับคู่กับฟาบินโยในเวลานี้ ผมรู้ดีว่าเจเกนคล็อปชอบให้ความเชื่อมั่นในตัวนักเตะดาวรุ่ง และให้โอกาสพวกเขาได้ลงเล่น อย่างไรก็ตาม จากการที่เรามีตัวเลือกอื่นๆในแผงมิดฟิลด์ ซึ่งเรามีทั้งจอร์จินโย วาเนดุม เตโกคันรา อเล็กออกเล็กชิมเลน และเจมส์มินเนอร์ ผมคงจะให้แฮนเดอร์สันถอยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก เขามีความเร็ว มีประสบการณ์ และไม่มีใครที่จะเอาชนะเขาได้ เขาสามารถช่วยทีมได้มาก นั่นเป็นสิ่งที่ผมจะทำ เมอร์ฟี่กล่าวทิ้งท้าย ดีดีจิมโกมองเหมาะเป็นผู้สืบทอดในตำแหน่งของโมซาลาห์กับหงแดงมากที่สุด ดีดีนะครับดิดมาฮามันอดีตกองกลางชุดแชมป์ยุโรปจากอิสตันบูลของลิเวอร์พูลบอกว่าเขาเห็นคลิงสลีย์โกมองปีกชาวฝรั่งเศส น่าจะเป็นผู้สืบทอดทายาทตำแหน่งของโมซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อมากระชากลักเหลือย ฮามันเชื่อว่าคลิงสลีย์โกมองสามารถเป็นตัวแทนที่ดีของซาลาห์ได้ จากการมีฝีเท้าที่พัฒนาอย่างรวดเร็วสำหรับผมแล้วปีกที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลก็คือคิงส์ลีย์โกมองอดีตแข้งทีมชาติเยอรมันให้สัมภาษณ์กับสเตเดียมออฟโร เขาเคยมีอาการบาดเจ็บนะครับที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกมาใหม่ๆ แต่เขากลับมาฟิตแล้ว และทำประตูในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับทีมได้แชมป์อีกด้วย เขาเล่นได้ทั้งสองเท้า คล่องแคล่วว่องไว และเขาฉลาดมาก มีการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม และการจบสกอร์ของเขาเองก็พัฒนาขึ้นไปมาก โกมองคือนักเตะที่บาเยิร์นมิวนิกไม่อยากเสียเขาไปแน่ๆ เพราะเขามีความสุขกับที่นี่ ถ้าซาลาห์ย้ายทีมถ้าเขาต้องการย้าย ซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้หน่อยนะครับ แต่นั่นก็เข้าล็อกเพราะลิเวอร์พูลจะต้องซื้อใครบางคน ใครก็ตามที่พวกเขาเซ็นสัญญา มันจะเป็นการซื้อมาแทนที่โมซาลาห์สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อขายซาลาห์ออกไป ผมคิดว่าคลิงสลีย์โกมองนี่แหละ น่าจะเป็นทายาทในตำแหน่งของซาลาห์ได้ดีที่สุด หงส์บอกผ่านสกินเนียเหตุค่าตัว 54 ล้านปอนด์ สโมสรลิเวอร์พูลถอนความสนใจจากมิลานสกินเนียเซนเตอร์แบ็กของอินเตอร์มิลานในตลาดในเดือนมกราคมในปี 2021 ฐานะตัวแก้ปัญหาเฉพาะกิจนะครับเพราะมองว่าราคาเปิดขายจากต้นสังกัดของนักเตะไม่สมเหตุสมผลถึง 54 ล้านปอนด์ รายงานจากกัชโชเดเมกโตเว็บนะครับหงส์แดงกำลังเผชิญวิกฤตกับกองหลังเพราะเวอร์กิลฟันไดโจโกเมสบาดเจ็บยาวขณะที่โจเอลมาติฟก็ไม่สามารถยืนระยะเล่นต่อเนื่องได้ล่าสุดก็มาเจ็บโคนขาเนี่ยพักอีก 3 สัปดาห์ ตัววันนี้ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปแก้ปัญหาด้วยการตัดต่อพันธุกรรมฟาบิโยลงมาขัดตาทัพและสลับจับคู่กับคนหนุ่มอย่างลิดเลียมและนาธาเนียลฟิลิป กระทั่งลิเวอร์พูลถูกเชื่อมโยงกับกองหลังโซโลวักซึ่งได้รับฉายาว่ามาร์ตินสเกเทลคนใหม่ เพราะมีสไตล์การเล่นที่ดุดันทั้งภาคพื้นดินและลูกกลางอากาศเหมือนกับอดีตแข้งหงส์แดงแถมสัญชาติเดียวกันอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามพ่องูใหญ่อินเตอร์มิลานก็หวงดาวเตะในวัย 25 ปีรายนี้จึงได้ตั้งราคาเอาไว้สูงมากทำให้ยอดทีมแห่งเมอร์ซีไซส์ปฏิเสธท้าทามเนื่องจากมองเรื่องความคุ้มค่าที่ทีมอยากได้แค่ตัวขัดตาทัพไม่ใช่ตัวหลักเลยนะครับก็ราคาเวอร์กันไปนะฮะ54 ล้านปอนด์นั่นเองก็ถอยสมอเรือถอนทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 1 มกราคมนะครับซึ่งเป็นปี 2021 นะครับก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดีนะครับเอาเป็นว่าขอเป็นคำอวยพรจากใจของแอดมินจริงๆนะครับในปีนี้นะฮะขอให้แฟนๆทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะฮะและที่สำคัญขอให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีแรงหาเงินกันทุกๆคนนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลเชียร์ไปด้วยกันนะครับคิดซะว่าผมเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็น ลุงเป็นน้าเป็นพ่ออะไรก็ได้นะครับสำหรับเด็กๆนะฮะและสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับการเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ โดยปีที่ผ่านมาขอบคุณมากที่คอยเป็นกำลังใจเมื่อยามท้อและ support กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ก็รู้สึกซาบซึ้งและก็รู้สึกว่าเกิดมาบนโลกใบนี้คุ้มแล้วที่มีแฟนๆนะครับให้การต้อนรับและการตอบรับและการ ให้ความรักเป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณจริงๆนะครับยังไงเสียปีนี้เรามาเริ่มต้นเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลไปด้วยกันในการป้องกันแชมป์นะครับ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ลิเวอร์พูลกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.